สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องสัญลักษณ์ไฟฟ้ากันนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ในวงจรไฟฟ้านะคะ เป็นการวาดภาพแทนตัวอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นการต่อเข้าด้วยกันของวงจรไฟฟ้าค่ะ เราสามารถเขียนแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้า โดยใช้สัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ สัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะคะ มีง่ายๆดังนี้เลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับวงจรก็ได้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ เส้นยาวตรงนี้เส้นยาวแนวนอนนี่แทนสายไฟนะคะ แต่ว่าตัวเส้นที่ขีดยาวลงในแนวดิ่งเนี่ยเส้นยาวๆเนี่ยนะคะ เป็นขั้วบวก แล้วก็ขีดสั้นๆ นี่จะเป็นขั้วลบนะคะ การขีดยาวหนึ่งเส้นและสั้นหนึ่งเส้นคู่กันอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ค่ะ หรือแทนสัญลักษณ์ของถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะคะ แต่ถ้าเราขีดเป็นเส้นยาว สั้น ยาว สั้นนะคะ แทนสัญลักษณ์ขั้วบวก ขั้วลบ ขั้วบวก ขั้วลบนะคะ มีเซลล์ทั้งหมดกี่เซลล์คะนักเรียนสองเซลล์ค่ะ นี่เซลล์ที่หนึ่งและตรงนี้คือเซลล์ที่สองนะคะ การเขียนสัญลักษณ์สองเซลล์ต่อกันอย่างนี้นะคะ เราจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ก็คือการใช้เซลล์ไฟฟ้าอย่างน้อยสองเซลล์ขึ้นไปนะคะ อาจจะใช้สามใช้สี่ใช้ห้าก็ได้นะคะ ต่อไปรูปที่สองคือสายไฟฟ้านะคะ สายไฟฟ้าเนี่ย สัญลักษณ์ก็คือเส้นยาวเส้นตรงนะคะ เป็นสิ่งที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ จะมีสายสีแดงและสายสีดำค่ะ สายสีแดงนี่คือขั้วบวก สายสีดำคือขั้วลบนะคะ ภาพที่สามนะคะ เป็นภาพหลอดไฟนะคะ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงค่ะ สัญลักษณ์ก็คือวงกลมแล้วก็เป็นกากบาท หรือจะเป็นเส้นไขว้กันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปภาพที่สี่ก็คือภาพมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ สัญลักษณ์ก็คือวงกลมแล้วก็มีตัว M ตรงกลางนะคะ M มาจากมอเตอร์นะคะ เป็นตัวย่อทางภาษาอังกฤษ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลค่ะ ต่อไปภาพที่ห้าก็คือสวิตช์ไฟฟ้านะคะ สวิตช์ไฟฟ้านี่เป็นอุปกรณ์ที่ควบคุมให้วงจรไฟฟ้าทำงานนะคะ ภาพแรกเป็นการสับสวิตช์ลง นะคะทำให้เกิดวงจรปิดหลอดไฟก็จะสว่างนะคะ ส่วนภาพที่สองนี้เป็นการ ยกสวิตช์ขึ้นนะคะทำให้วงจรเปิดนะคะ กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร หลอดไฟก็ดับค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพออดไฟฟ้านะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ให้พลังงานเสียงนะคะ สัญลักษณ์เหมือนรูปถ้วยนี้นะคะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ จะประกอบด้วย สาม ส่วนดังนี้ค่ะ อันแรกแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้าค่ะ อันที่สองก็คือสายไฟฟ้านะคะ เป็นตัวนำไฟฟ้าค่ะทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และอันที่สามนะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ มีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานอื่นค่ะ แผนภาพแสดงการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ มีอุปกรณ์ สาม อย่างนะคะ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ เซลล์ไฟฟ้านะคะ หรือถ่านไฟฉายนะคะ จะมีขั้วบวกและขั้วลบนะคะ ต่อด้วยสายไฟเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าในที่นี้คือหลอดไฟนะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าค่ะ เขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ เซลล์ไฟฟ้าขั้วบวกนะคะ ตามด้วยสายไฟ นะคะ สัญลักษณ์ของหลอดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตามด้วยสายไฟต่อด้วยขั้วลบค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ วันนี้ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนเขียนลงสมุดนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่ชื่อและสัญลักษณ์การต่อวงจรไฟฟ้านะคะ มีทั้งหมด หก ข้อค่ะ โยงเส้นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ